นอกจากนี้เองนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสยังร่วมกับผู้นำศาสนาละหมาดฮายัตบนแพขนานยนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับนายกูเซงยาวอฮัสซันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนายสาลาฮูดินอาบูประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสและคณะนำผู้นำศาสนาในพื้นที่อำเภอตากใบร่วมละหมาดฮายัตเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแพขนานยนต์ลำใหม่ก่อนจะเปิดแพอย่างเป็นทางการในวันนี้พร้อมกันนี้ได้นำคณะล่องแพนำลงแพล่องแม่น้ำสุไหงโกลกด้วย
ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกว่า 1,000 คนนะคะ เตรียมความพร้อมรักษาความสงบเรียบร้อย เพื่อเตรียมการในการที่จะต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะนะคะที่เดินทางมาตรวจราชการที่จังหวัดนราธิวาสใน 2 อำเภอ คืออำเภอเมืองและอำเภอตากใบ พร้อมเป็นประธานในพิธีเปิดแพขนานยนต์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสที่ด่านศุลกากรตากใบตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ทั้งนี้ได้มีการวางกำลังในทุกเส้นทาง ทั้งจุดเข้าออกทุกจุดเพื่อความปลอดภัย และยังมีการตรวจความพร้อมด้านสถานที่ การคัดกรองบุคคล ตลอดจนแผนรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางด้วยค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะครับเปิดไปแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับแพขนานยนต์ลำใหม่ของอบจ.นราธิวาสในการข้ามแม่น้ำสุไหงโกลกนะ
ค่ะ ค่ะ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเองนะล่นระยะทางได้ดีเลย
ก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างการเดินทางระหว่างประเทศไทยมาเลเซียเนาะแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ